บายดีตองสวยๆทุกคนมื้อนี้น้องอูซีมาหาแม่ แม่กำลังเอาขี้งัวไปใส่สวนสวนดอกไม้ <laughs> ทุกคนว่าน้องอูใส่เสื้อโตสีลายมื้อนี้มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่อะเนาะน้องอูซักแล้วน้องอูกะมันแห้งแล้วน้องอูเอามานุ่งเพราะว่ามันร้อนนุ่งเสื้อผืนอื่นมันมันบ่เย็นคือผืนนี้ ผืนนี้มันมันเย็นทุกคน อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นโฮงเฟอร์นิเจอร์เก่าของกระเจ้าบ่แม่นของเฮาดอก <laughs> เฟอร์นิเจอร์เก่ากระเจ้าแต่ก่อนมันเป็นเฟอร์นิเจอร์อันอ้าวมือทุกคนเห็นนะอู่บ่เฟอร์นิเจอร์ที่แบบว่าซอยไม้แต่ก่อนหั้นนะนี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หันบ่มีบ่เจ้าของเขาเจ้าบ่มา แล้วตัวงัวตัวควายกลับมานอนอยู่ในนี้ มาขี้อยู่ในนี้ แล้วแม่ก็มาเอาขี้ฝุ่นขี้งัวอยู่นี่ เพื่อไปใส่อัน เพื่อไปใส่ฝุ่นหมากไม้เอาไปใส่ต้นหมากไม้เมียใส่เป่าอ่ะเนี่ยทุกคน แดดฮ้อนฮ้อน นี่ แดดฮ้อนขนาด ร้อนมากเลย เดี๋ยวเบิ่งแม่เอาเฮามากวาดเอาขี้งัว แล้วโต อันนี้เฮามันมีใบไม้เฮาก็เอาออกเนาะ
ใบไม้แล้วก็มี
นี่
เม็ด
มื้อนี้อากาศก็โอเคอยู่ใดมื้อนี้บ่บ่ร้อนปานใดแต่ว่าแดดหลายอยู่ อันนี้เป็นเฮือนน้องอู้นั่นก็เป็นฮ้าน อันนี้เป็นโฮงซอยกับเจ้าบ่แม่นของเฮา <laughs> บางคนแบบเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นมักเข้าใจผิดว่าอันนี้เป็นของน้องอู้แท้จริงบ่แม่นไผก็ถามแต่นะ ก็เป็นแบบนี้ บ้านน้องอู้ก็เป็นแบบนี้ นี่ก็เป็นภู ส่วนร้านขายของก็อยู่หั้นนั่นก็เป็นภู แดดฮ้อนฮ้อน อันนี้เป็นบ่อนที่น้องอูพาเคยเอ้ยแป้งเพิ่นมาเอาอัน เอาดอกแคเด้ตอนนั้น เอาดอกแคอยู่หั้นแล้วน้องอูสิพาทุกคนย่างมาย่างมาเบื้องหลังนี่มื้อนี้อากาศดีดีมื้อนั้นน้องอูมาอัดคลิปอยู่ทางหลังนี้เด้ ทางหลังนี้เหมือนน้องอูมาอัดคลิปอยู่นี่แหละ ส่วนอันนี้ก็เป็นทางหลังบ้าน ทางนั้นก็เป็นทางหลังบ้านน้องอูนะแม่นหมด อากาศเย็นเย็นได้ทามานั่งนี่นะ แต่ว่ามันยังมียุงน้อยนึงคันถ้าเฮามามันต้องเอายาไต้ยุงมานำ นี่มันก็สีได้ประมาณนี้ โอเคอยู่อากาศคักมื้อนี้นะ อันตอนนั้นเอ้ยแป้งมาอูพาเอ้ยแป้งมาเอาดอกแคอยู่นี่ตอนนั้น แต่ว่ายามนี้มันบ่มีแล้วดอกแคเฮามาเอาฝุ่นเป็ดฝุ่นไก่ งามงามมองนี่ อากาศเย็น
กล้าให้อะ
ฮะ
เปิ้นกล้าให้อะ
บ่ บ่ให้ เมื่อกี้มีหลานน้อยมาลิ้นนำมานอนนำ แล้วเอาไปส่งแม่แล้ว นอนอิ่มแล้วบ่ให้
เป็นมือตาแม่แม่รักตา นอนแบบนี้แหละบนโคปะละ คิดว่าสิเอา
อันนี้เป็นขี้งัวอันผู้ขี้งัวในบ้านนั่นแหละ แบบมันมานอน เพิ่นเอางัวเพิ่นเอางัวของเพิ่นนั้นมานอนอยู่ในนี้ แล้วมันมีขี้งัวแล้วเราก็เอามาเอาขี้ฝุ่นอยู่นี่ งามงามทุกคน เห็นทุกคนเห็นบ่อันนั้นจะเป็นวัดเด้หันเป็นหลังขาวๆอันนั้นน่าจะเป็นวัด แต่ว่าน้องอูบ่ได้ได้ขึ้นไปจักเทื่อโดนแล้วบ่ได้ขึ้นไป ก็บ่ฮู้สิขึ้นไปเฮ็ดหยังหั้นน่ะ เพราะว่ามันไกลแด่หั้นน่ะ แล้วก็บ่มีคู่ไปแด่บ่มีไผ <laughs> บ่มีไผไปคู่แล้วก็เลยบ่ได้ไป อากาศมื้อนี้ก็โอเค โอ้ซอกขะซอกบ่อนตั้งกล้องก่อน สิเอาสิเอาอัน นี่ช่วยแม่ แม่เอาเท่านี้แล้วพอวันนี้แล้วกวดเอาอีกนี่ กวดอีก เดี๋ยวเบิ่งแม่เอานี่ก่อน จั่งค่อยสิถ่ายให้แม่เอาก่อนแล้วจั่งสิเอาช่วยแม่
เป่านึงได้ห้าต้น
เป่าหนึ่งได้ห้าต้น เป่าหนึ่งนี้เราเอาไปใส่หมากไม้ได้ห้าต้น จะเอาไปใส่แบบตอนตื่นนอนมาแล้วก็อีแม่ก็สิไป เอาใส่รถไป ใส่หลายปานนั้นพู้นน่ะแม่ ชิง จากที่น้องอูกับแม่ไปเอาอัน เอาขี้ฝุ่นมาแล้วเนาะ เฮากับอูกับแม่สิมาเฮ็ดข้าวสวยกินคือตำบักหุ่งมื้อนี้ อูจะตำใส่อ่าน้ำปลาเด้อทุกคน แต่ว่าบ่ได้ใส่ปลาแดกหลาย เพราะว่าสิใส่ปลาแดกน้อยนึงแต่บ่ใส่หลายเพราะว่าย้านมันคันตุ่ม <laughs> อันนี้เราสิมากินกับ นี่ใบหมากน้ำนม <laughs> ทุกคนเคยกินบ่นี่ กินใส่ใบหมากน้ำนม อูสิเอามากับนี่มีใบหมากน้ำนม มีผักบง มีใบมะยม มีผักเน่า มียอดมะระ แซ่บแซ่บ ฮะ หมดโลด เออ แล้วมีอัน อ่า อันใบอันเดียววะ ใบผักอีเลิศ เออ ผักอีเลิศแด่ เดี๋ยวสิมาล้างผักก่อน แล้วก็สิไปตำบักหุ่งบัดนี้ แซ่บอีกละ กินทุกมื้อก็ได้นะ ความว่ามัก <laughs> ใบหมากน้ำนมหรือว่าใบหมากยาง แต่ว่าเอาใบอ่อนมัน นี่ เอาใบประมาณแบบนี้ กับแซ่บ อันนี้ใบยอดมะระตัวนี้นะ อันนี้เป็นยอดมะระ อันนี้เป็นใบผักอีเลิศ เดี๋ยวอูล้างผักก่อนแล้วก็สิไปตำเครื่อง นี่หลังจากที่นั้น อันนี้แม่นมักหุ่งกับมักเอิกที่แม่น้องอูฟักให้เนาะ แต่ว่ามักเอิกนี้น้องอู น้องอูจะใส่แต่มักเอิกบ่ใส่มักนาว เพราะว่าเราบ่มีมักนาว บ่ได้ไปตลาด บ่ได้ไปตลาดหลายมื้อละ อันนี้ใส่มักเผ็ด สิตำเอาเผ็ดๆหน่อยนึง กินหยังก็บ่แซ่บ กินตำบักหุ่งคือว่าแซ่บแซ่บ บ่ได้ไปตลาดเด้ บ่ได้ไปซื้อข้าวปุ้นแบบเป็นข้าวปุ้นบีบหั้นนะ มาลวกกิน ข้าวปุ้นบีบเพราะมันจะแซ่บกว่าข้าวปุ้นที่แบบเขาเป็นข้าวปุ้นแห้งที่ลวกหั้น นี่น้องอูสิได้ใส่พริกตรงนี้ แล้วก็ใส่กระเทียมหัวหนึ่ง ใส่กะปิ ใส่กะปิ แล้วก็ใส่น้ำตาล แต่ว่าน้องอูจะบ่ใส่น้ำตาลหลายเด้อ เพราะว่าแม่น้องอูบ่มักน้ำตาล เพิ่นมัก เพิ่นบ่มักปานใด สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือแป้งนัว แซ่บมาก อยู่บ้านเราก็บ่ค่อยได้เฮ็ดหยัง บ่ค่อยได้ออกไปตลาด บ่ค่อยได้อันใด เราก็กินตามสิ่งที่เรามีอยู่อ้อมตัวเรา ตำเครื่องให้มันเข้ากัน มันแซ่บแซ่บ ผักกับมื้อนี้ของอู่มีหลายผักใด มื้อนี้มีใบหมากยม มีผักมะระ มีผักมีผักข่า แล้วก็มีใบชะพลู มีผักอีเลิศ มีใบ เขาจะเอิ้นใบอันใดน้อ ใบหมากน้ำนม บ้านอู่จะเอิ้นใบหมากน้ำนม ภาษาไทยจะเอิ้นหมากยางบ่หั้นนะ บ้านอู่จะเอิ้นหมากน้ำนม น้ำนม ได้ละ บัดนี้เราก็สิใส่หมากเอิก ใส่หมากเอิกลงไป เราบ่มีมะนาวแล้วเราก็ใส่หมากเอิกลงไปแบบว่าให้มันส้มแทนมะนาวเนาะ หมากเอิกนี่มันก็สิส้ม เอ่อ อัน มันสิส้มแบบนัวๆนะทุกคน สิแซ่บ อูจะใส่น้ำปลา ส้มแบบนัวๆแซ่บๆ ตำเครื่องให้มันเข้ากันแล้วก่อนแล้วเราจะค่อยเอาหมากหุ่งลงอีก เนี่ยก็สิเอาหมากอันนี้ลง หมากหุ่งลง อูรู้สึกว่าแป้งนัวนี่สิบ่พอทุกคน คืออย่าว่าเด้อทุกคนแบบมันถ้ามันบ่ใส่มันก็จะบ่แซ่บหั้นนะ ถ้ามันบ่ใส่มันก็จะรู้สึกว่าบ่แซ่บหั้นนะ มี เห็นมี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์อยู่ว่าเออแบบ ถ้าว่าไผแต่งกินใส่แป้งนัวหลายแสดงว่าฝีมือบ่ดี <laughs> บอกเลยอูเป็นคนแต่งกินฝีที่บ่ค่อยแซ่บปานใดทุกคน ส่วนหลายถ้าเป็นแต่งอิหยังก็มีแต่แบบถามแม่ แม่บอกแล้วก็ใส่ แม่บอกแล้วก็ใส่ ตอนนั้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็รู้หลายเติบแล้ว ก็ตำ อืม กลิ่นหอมขนาด กลิ่นหอมหมากเอิก กลิ่นหอมน้ำปลา กลิ่นหอมนะ ถ้าว่าผู้ใดแบบว่าบ่อยากบ่มักกินปลาแดกก็ใส่น้ำปลาได้แทนได้ ก็รสชาติคือกับปลาแดกเลยอะทุกคน เดี๋ยวกินก่อนมื้อเนาะ อืม แซ่บ ไปไปตักใส่จานเลย เราก็ตำแล้วอะเนาะ บัดนี้เราก็จะเอาผักกับมาใส่ อืม อันนี้ก็สิเป็นยอดมะระ อันนี้ก็จะเป็นผักบง ผักบง อันนี้ก็สิเป็นใบอะนะฮะ ใบ ใบมากน้ำนม โอ้ย เว้าบ่ออก แซ่บทุกคนนี่ ใส่ใบมะน้ำนม ถ้าทุกคนบ่เคยกินนะลองเอาไปกินได้เลยทุกคน แบบใส่ใบมะน้ำนมนะแซ่บ นี่ อืม นี่ นี่ อันนี้ก็เป็นใบมะยม เดี๋ยวแบ่ง ฟ้า แซ่บหลาย แซ่บหลาย เดี๋ยว นี่ทุกคนตำแล้วละ พี่เมียกำลังหยิบอยู่ <laughs> นี่
แซ่บ
แซ่บ มีบักหลายผัก อันนี้เป็นใบอัน อันนี้เป็นใบ อันนี้เป็นใบมาก มากน้ำนม อันนี้เป็นใบมากน้ำนม กินกับอัน
นางคำ ไม่รู้เอาที
เอาอยู่นี่กับยูฮัน อืม ใบน้ำนมกับ อันนี้เป็นยอดมะระ แล้วก็ผักเน่า อืม
กินตำหง
แบบ อืม ใบมะนมแซ่บเนาะ นี่แหละทุกคน ใบมะนมนี่นะ กินกับตำบักหุ่งแซ่บ อืม รสชาติมันสิฟาดๆ อืม เข้ากันเลย ฮะ เอาแล้วอีเลิศ แซ่บ อืม ยอดมาละ
มันสิบ่มีกลิ่นมันบ่แซ่บเนาะ
มันสิฟาดฟาด รสชาติมันสิฟาดฟาด มันสิแบบแซ่บนะ แต่ว่าต้องเอาเบอร์อ่อนมันเด้อ เอาเบอร์แก่มันมันยาก มันกินบ่ได้ <laughs> เอาเบอร์อ่อนมัน มันจะบ่มีกลิ่นเนาะ อันนี้ใบมะยม อืมค่ะ
อืมน้ำห้วยมาแล้วแม่ที่ปลูกอีก
อืมบง
นั่งลิ้น
<laughs> สะอมอันนี้นะผักคะทุกคนโอ้ติดใจใบอันนี้แซ่บอืมแต่ว่าต้องเอาตัวเบอร์อ่อนๆมันเด้อมักใบมะกำนมหรือว่าภาษาไทยเอิ้นใบมะยางแม่นบ่แม่
อืม
อันนี้เป็นใบมะยมแม่เพิ่นว่าเอาใบอันนี้ตีลูกเจ็บว่าซั่น
อืม
เอาก้านมันตี
โอ้เจ็บแล้ว
อืมค่ะรสชาติตำอู่เนี่ยที่เป็นส้มๆนัวๆหวานหน่อยหนึ่งบ่หวานหลายเพราะว่าแม่บ่มักหวานก็เลยใส่น้ำตาลน้อยเดียวอ๋ออันนี้เป็นยอดมะระลองเอาไปกินกับทุกคนแซ่บโอ้ใส่แต่มักเอิกบ่ได้ใส่มักหนาอย่างส้มขนาดมักเอิก <laughs> มะเขือคายมะเขือคายเพราะว่ามันมีคายแซ่บ
กินไหมต้น
อืมแบบนี้แซ่บขนาด
โดนลูกกลับบ้านแล้วโดน
อืม
ไปกินแล้ว
แซ่บไหมเนาะ อากาศสิฝนสิตกบ่เนาะ
อากาศได้ยามร้อน มาสาวสีหิมะ ผักขา
<laughs> มือบังกล้อง <laughs>
ผักมีมารยาทผักขา
ผักขา วันนี้เรา ทานผักมีมารยาทนะคะ เพราะว่าผักขา
เออลูกเอาน้ำแช่คือปิดกระทะ
ยอดสะพู ภาษาไทยเขาเอิ้นสะพู
ใบมักยมตั้งบ่แซ่บแท้
แซ่บบ่มักยม
วินหัวกินนะ
เออ
อืม
ซื้อมาก แต่ย้อนคนไปเห็นใส่จอกแม่ได้แปดหน่วยเลยค่ะ
อืม
เหี้ย
อืมหมอไข่อยู่ห่มต้นไม้
แม่นน่ะ
มองไข่ฮะ
อืมจะไปเป็นเมืองเลยห้าไปไข่เจออันเดียวไม่เลย
เออว่าแล้วมันพูดถึงไข่ มันขึ้นไม้เดี๋ยวเข้าเลย มันอยู่เลย
ก็แนม
อันนี้ใบ อันนี้ใบมะระ อันนี้นะแซ่บ
ก็แนมหน่อยนึงมันเห็นเลย
มักเนาเนี่ย
มาพวกเนาอ่ะ
แก่โพด บ่าวเท้ากินนี้บ่าวเท้า
อืม
ไล่คนมักเลยเนาะผักขา
อืมมันหอม
ตอนนั้นไม่ได้กินนั้นตังกินคือว่า
แม่น คือทุเรียนแหละ ถ้าอีแม่เคยกินอันสตอฟักง่ายๆนะนะ คล้ายๆคือเม็ดกันที่นั่นนะ แห้งแซ่บอันนั้นนะกับตำบักหุ่ง
มันนานแล้วกินปลาคอตำหุ่งกินดิ
อืม
ซึ่งไม่ไปตำหุ่ง
ไปซอกซื้อปลาคอ มื่อไปซอกซื้อปลาคอมาตำบักหุ่งกินเออมามาปิ้งกับตำบักหุ่ง
ไก่อบเฟือง
แซ่บ อากาศร้อนร้อน เมื่อกี้ตอนไปเอานั่นคือบ่ร้อนเนาะ บัดขึ้นมาที่ครัวร้อนร้อน
มาได้ กินละ
ใช่ไหม
ป้าโต บัดตอนมาเอิกมันเห็นหยุ่มข้างน้ำเดียว
เออ กินบัดสุดท้ายก่อน <laughs>
คำว่ามีกิน
เฮาน่ะคันกินตำบักหุ่งบ่มีผักกับน่ะบ่กินกว่าเฮา
หมดเนาะโตเก่ง
กินสามคำเลย
ว่าบ่เผ็ดได้อันนี้นะ โอ้
ตาเลือกเอาแหละ
ตาเลือกแท้
ตามเขา คันกินตำบักหุ่งมีผักกับน่ะแซ่บ ถ้าบ่มีผักกับนะ
เนยฟรีแล้วบ่หันน่ะแม่
ขึ้นบ่ได้
ฮะ
ขึ้นบ่ได้
แน่
บ่เฮาเว้า
นั่นคือแม่มือคือแบบ
มาอยู่
ไม่ดีนะ สองเบื้องนี่ ยาไม่ซอด
ได้ไปชุกแล้วโตนเอ้ย เพิ่นลงไปเฮ็ดเพิ่นเลยอยู่หันมันฟรีเนอะ
ทุกคนเดียวก็ซับบุตึมนะ <laughs> ไปเพื่อทั้งหมดเลย
บ่แล้วซุ่งหมดทุกคนนี่แหละ นะได้แล้วโตนเอ้ย
เอ็มลาวอ่ะ มาเก่งใช่ไหม <laughs> ลองห้องพี่
อืมแซ่บ
แน่ขึ้นแล้วโตนเอ้ยบ่ได้ชุกเจ้าดิ
มันก็สิพาชุกรถไปได้
พี่เพื่อสิไปตัดยามนี้เพื่อสิไปเฮ็ดอันเจ้า แดดปานนี้
หมด เหนื่อยตอนบักเอิก
เจ้าเฮ็ดมันเผ็ดแบบนี้
กินไปโดนละเพชร
เออหมกเผ็ดแห้ง
ก็เขาก็ทุกมือ
บ๊ายบายเผ็ดละ ไปก่อน <laughs> ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา <laughs> บ๊ายบาย